ไม่เจอกันนานเลยนะหืม สบายดีเปล่า สบายดีเปล่า ใครเอ่ย ใช่แม่พารวยไหมเนี่ย ตัวผู้หรือตัวเมีย หืม กินอิ่มแล้วละสิ เห็นไปกินแก้วมังกร แก้วมังกรกับเปลือกมะม่วง มะม่วง เขากำลังจะปีนขึ้นปูนนะ แล้วก็จะเดิน ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะ ช่วงหน้าร้อนนี่ไม่เห็นเลยนะ เพิ่ง เพิ่งเห็นวันนี้แหละ เห็นมาตอนเย็นสักพักแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอนี้เพิ่ง ไปสนามหญ้าแล้วเดินกลับมาจ๊ะเอ๋กันพอดี ก็เลยถ่ายไว้หน่อย อืม ตุตะต้มเตี้ยม ไปละ ไปละ เขาชอบเดินเลาะขอบกำแพงเนาะ เต่าอะ จะชิดแบบชิดกำแพงเลยนะ ชิดผนังเนี่ย โล่งๆไม่เดินนะ ต้องเดินชิดขอบ <laughs> เอาเดินเร็วๆ เปลือง memory แล้ว เดินช้า นี่เขาแบบค่อยๆย่องนะ ปกติถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นที่โล่งนี่เขาจะแบบ เดินเร็วเหมือนกันนะ พรวดพรวดพรวดเลยแหละ มันก็จะเลาะขอบกำแพงมั้งสงสัย เวลากลัว เวลาเดินนะเขาจะเลาะขอบกำแพงอะ จะเอาตัวชิดกำแพงเลยนะ แล้วก็ก็เดินเป็นเส้นตรง <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าเต่า เต่าก็จะเดินอย่างเงี้ย เหมือนว่ามีข้าง ข้างฝาเป็นที่พึ่งพิงมั้งอะไรเงี้ย ไปละ เลาะขอบกำแพงละ ให้เขาเดินไป เดี๋ยวถ้า ถ้าเราลุกไปนี่เขาจะกลัวนะ เขาจะหดกระดอง จะหดอยู่ในกระดอง บ๊ายบาย กินให้อิ่มหนำสำราญนะ ทำอ่างน้ำไม่ให้ก็ไม่เห็นจะลงเลย เดี๋ยวเต่าใหญ่ในแม่นินมณีก็น่าจะออกมา เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้แบบฝนตกทุกวันใช่ไหมสี่วันติดละ อากาศก็ชื้นๆเย็นๆ เต่าเขาก็จะออกมาหาอะไรกิน ช่วงเย็นๆเนี่ย เย็นๆคืออากาศเย็นแบบ เช้ามืด กับช่วงเย็นๆ สี่ห้าโมงเย็นค่ำๆ กลางวันก็จะร้อนนะ กระดองเขาจะร้อน เขาก็เลยจะไม่ออกมา อ่ะ ไปละ เดินช้าเหลือเกิน สามนาทียังได้แค่นี้เองเนี่ย เดินอยู่แค่ตรงนี้เอง ไปละ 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 บ๊ายบาย